สวัสดีครับนะอยู่กับแม่ลำดวนคนสวยคนเดิมนะวันนี้ก็ฝากช่องของแม่ลำดวนด้วยนะจ๊ะ
อ่างทองน้องเอ๋ยถึงมองไม่กว้าง ไม่มีทองดังอ่างมีน้ำไหลหลั่งอยู่ทุกเวลา ตะวันสีทองสาดของแม่เจ้าพระยา สาดแสงลงแหล่งคงคา เหมือนชวนหาน้องมา อ่างทอง อ่างทองเห็นฟองน้ำไหลลอยลอง ถ้าไหลไปถึงนองเมื่อเห็นฟองน้ำเจ้าพระยา ให้เห็นหัวใจ ว่าใครยังรอคอยท่า แล้วให้สาวกลับมาพี่จะพาว่ายน้ำข้ามคลอง เฮ เรือโยงโยงเรือลอยลอง จะพาว่ายน้ำข้ามคลองแล้วอุ้มน้องนั่งท้ายเรือโยง พี่กอดท้ายเรืออีกมือกอดเสื้อคิ้วโยงบอกรักกับแม่ชมยง ให้พวกเรือโยงรวมเป็นพยาน อ่างทองสำคัญที่น้องของพี่ เจ้าจะมาถึงนี่หรือมีที่อื่นสำคัญ ตะวันสาดคลองเหมือนพี่คอยน้องทุกวัน มาเล่นน้ำคลองด้วยกันจะคอยจอบวัน ที่บ้าน อ่างทอง
ถอดหมวกจ้าไม่ถอดนะครับไม่ถอดหมวก
เฮ เรือโยงโยงเรือลอยลอง จะพาว่ายน้ำข้ามคลองแล้วอุ้มน้องนั่งท้ายเรือโยงพี่ก็ท้ายเรืออีกมือก็เสื้อคิ้วโกงบอกรักกับแม่โฉมยงให้พวกเรือโยงร่วมเป็นพยาน อ่างทองสำคัญที่น้องของพี่ เจ้าจะมาถึงนี่หรือมีที่อื่นสำคัญ ตะวันสาดคลองเหมือนพี่คอยน้องทุกวัน มาเล่นน้ำคลองด้วยกันจะคอยจอบควัน ที่บ้าน อ่างทอง เรียบร้อยจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแม่ลำดวนคนสวยคนเดิมนะจ๊ะ ก็ฝากช่องยูทูบของแม่ด้วยนะจ๊ะ แม่ลำดวนอ่างทองนะครับ เข้าไปกดติดตามกันเยอะนะจ๊ะ
ที่ลอยน้ำมา
และไรอันแฟมิลี่ที่ทำให้เอไชยาปลื้มสุดๆ
ที่น้องของพี่